ขบวนอยู่นี่นะครับส่วนท้ายขบวนก็ ลงไปทางท่าด่านศุลกากรนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ตอนนี้มันก็เย็นแล้วเดี๋ยวร่มลงตกนะครับ ท่านใดรู้สึกหน้ามืดนะครับไม่สบายเมื่อยนะครับก็แจ้งทาง เทศบาลเรานะครับเรามีหน่วยปฐมพยาบาลจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับเทศบาลตำบลท่าพนม ปีนี้ได้เท่านี้นะครับปีหน้าเราคิดว่าทาง นายกอบททุกแห่งนะครับคงจะประชุมกันเพื่อที่จัดงานบุญมหาชาติอันยิ่งใหญ่อย่างนี้ครับเหมือน 7-8 ปีที่แล้วนะครับที่เราเคยจัดนะครับมาร่วมกันทุกตำบลนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกขบวนบุญนะครับทุกขบวนแห่นะครับ เชิญนะครับเชิญนะครับ โอ้ขอขอบคุณมากขอขอบคุณทุกตำบลนะครับทุกอปทนะครับทุกชุมชน ตัวเล็กจากด้านใต้นั่นเองนะครับ ถือเงินมาด้วยหนึ่งต้นนะครับ เชิญนะครับเชิญนะครับเราจะทำพิธีแล้วนะครับขอบคุณครับท่าน ขบวนเราจะเริ่มที่ประตูโขงงามเทวานะครับทุกขบวนจะต้องผ่านประตูโขงงามเทวานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลครับประตูโขงโบราณนะครับนี่ เชิญนะครับเชิญนะครับไปตั้งขบวนได้แล้วนะครับ เจ๊กูดเซียนไก่เนาะ ที่โรงทานครับโรงทาน ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ทุกขบวนเชิญนะครับทุกขบวนไปตั้งขบวนอยู่ที่ บริเวณ ในซอยนะครับในซอยท่าด่านศุลกากรนะครับ เพื่อที่เราเจ้าหน้าที่เราทั้งเทศกิจทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยจัดนะครับจัดขบวนให้หน่อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับพ่อแม่พี่น้องมาไกลนะครับมาทุกตำบลเลยนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความร่วมมือจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกเทศมนตรีตำบลทุกแห่งในตำบลท่าพนมนะครับรวมทั้ง ฝ่ายปกครองครับทาง ผู้ใหญ่บ้านทางกำนันทุกแห่งนะครับทุกตำบลนะครับให้ความร่วมมือนำพ่อแม่พี่น้องมาร่วมทำบุญ ใน ต้นวิสาหบูชานะครับในวันนี้นะครับ เครื่องเสียง stop ก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวทาง เราจะใช้เครื่องเล็กก่อนนิดนึงนะ